มะเขือยาวผัดหมูใส่หมูสามชั้นนะคะ ใส่กระเทียมเจียวแล้วก็ใส่หมูสามชั้นผัดนะคะ หมูสามชั้นนี่เราเอาไปต้มก่อนนะคะ
เธอเป็นคนสอนฉันนะเธอยังงง
ใส่มะเขือยาวเลย หมูสามชั้นน่ะ เราเอาไปต้ม เอา เอาใส่กระทะแล้วก็เอาใส่น้ำลงไป แล้วก็เคี่ยวให้หมูสามชั้นเนี่ยนิ่มหน่อยนะคะ ถ้าเราไปใส่ไปผัดเลยมันจะเหนียวมันจะแข็ง เอาไปต้มสักพักหนึ่งให้มันน้ำจนน้ำแห้งเลยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป แล้วก็ใส่มะเขือยาวลงไปนะคะ อันนี้เราปรุงรสนะคะ ใส่เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวนะคะ ปรุงรสชาติลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็เติมน้ำลงไปสักหน่อยนึง เพราะว่ามันแห้งไปก็ต้องเติมน้ำนะคะ เอาตามชอบ ถ้าชอบน้ำเยอะก็ใส่ไปอีกหน่อยนะคะ ถ้ามันแห้งไปก็เพิ่มน้ำได้นะคะ แล้วก็ปรุงรสชาติเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ฝาหม้อปิดไว้เลยค่ะ ปิดอบให้มันสุก มะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ เนี่ยค่ะ
ไปก่อน
ไว้ แล้วเราก็เปิดมากลับบ้าง แล้วก็อบเอาไว้อีกให้มะเขือมันสุกๆนะคะ พอมะเขือสุกแล้วเราก็ปรุงรสชาติอีกครั้งหนึ่ง ชิมรสชาติเลยค่ะคราวนี้ ถ้าชอบพริกก็ใส่พริกนะคะ ใส่พริกบดพริกสับลงไปได้ แต่ที่บ้านน่ะ ไม่ค่อยทานพริกกัน เพราะว่ามีผู้ใหญ่ มีสวอยู่ ก็เลยไม่ได้ทานพริก เลยไม่ได้ใส่ เพราะว่า ถ้าผู้ใหญ่อะ ไม่ ไม่ได้ทานพริกบ่อยๆ แล้วมันจะทานไม่ได้เลย มันจะแสบปากมาก ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยนะคะ ส่วนมากจะทำรสชาติไม่ค่อยจัดจ้านนะคะ ที่ ที่บ้าน ทานรสชาติอ่อนๆ ใส่น้ำตาลแล้วเราก็ต้องชิมรสชาติให้อร่อยนะคะ มะเขือยาวเนี่ย มันมะเขือมันจะดูดรสชาติด้วย ต้องปรุงเข้มนิดนึง เดี๋ยวเวลาเราตักขึ้นเนี่ย น้ำมะเขือยาวมันก็จะออกมาอีกนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยผัดมาบ่อยๆนะคะ วันนี้ใส่หมูสามชั้น ถ้าเราไม่ชอบหมูสามชั้นก็ใส่หมูสับได้นะคะ เปลี่ยนได้หมดเลยค่ะ เป็นแม่ครัวต้องทำเป็นหมดทุกอย่าง ต้องใส่ได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์ล้วนๆ ไม่ได้เรียนมาเลย ฝึกเอา ฝึกแล้วก็ทดสอบทดลองทำแบบไหนมันจะอร่อยอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องทดลองทดลอง ถ้าบางคนไม่ค่อยได้ทำอาหารมันก็จะคิดไม่ออกเลยค่ะ ทำไม่ถูกไม่รู้จะใส่อะไร อันนี้แบบของภาคกลาง ภาคอาหารภาคกลางอาหารจีนๆ ก็จะทานแบบนี้นะคะ พอชิมรสชาติตามชอบแล้วก็ใส่โหระพาลงไป ผัดโหระพาให้สุกก็เป็นอันว่าเสร็จตักขึ้นใส่จานได้เลยนะคะ ทำไม่ยากนะคะ ผัดมะเขือ อร่อยดีนะคะ ทานร้อนๆ รสชาติตามชอบเลยค่ะ อร่อยมาก